นี่
แล้วไงเขาไอ้นั่นเลย
คนก็ใส่เที่ยวมันเยอะ
เมื่อคืนหลานก็เปิด
นี่ก็ใส่นมนะครับ
กลายเป็นแฉะเลย
โตไปถาม
คนไม่ทั่วแล้วก็ใส่ทีแล้วปล่อยให้เดือด
ไอ้ทางนู้นน่ะเปิดก็กูผ่านก็เปิดลงโครงแข่งก็เปิด
นมจืดนะครับ
ไอ้แค่ทำไมนี่ไม่เปิด
ใช้ยี่ห้อคาร์เนชั่น
โตไปถามไอ้เฟิร์น
นี่ก็ไม่เปิด
กลายเป็นกระเบนเละ
เครื่องมันน้อยว่ะ
เละดิ
เปิดนะพี่ เครื่องน้อยไป
ก็ นมสดนะครับ
กระทะเรามันเล็ก
นมสดนะครับจริงเราต้องไปยืมกระทะวัดมานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
คนตั้งก่อน
อันนี้ก็ใส่ใบกะเพราควายนะครับ หรือใบยี่หร่า
เขาเรียกกะเพรายวน
อ๋อกะเพรายวนนะครับ
เรียกให้เพราะๆหน่อย
ยวนคำเคสด้วย
ครับ
ไม่ใส่ใบท่อมมา
เดี๋ยวหม้อหน้าสูตรใหม่ใส่ใบกระท่อม
ใส่ใบชา
กัญชงกัญชานะครับตอน
เรา
เป็น
นี้
ไม่ฮิตกัญชา
ไงยอดมะขามใส่ยอดมะขามอ่อนยัง
มันมีอยู่แถวนู้นมาใส่ มันมีอยู่แถวเขียน
เราฮิตกระท่อม
ใช้ใบสด
เฮ้ยใช้ยำนี่แล้ว
เฮ้ย ใบสดเว้ย
นั่นไอ้โหระพา
ไม่ได้เด็ดจากสุพรรณมา
ใบเย็นแล้ว ใบเยอะ
ในบ้านบนบ้านมี ห่านใส่เนี่ย
อะไร
ชอบ
ไม่ยอดกัญชา
นี่ในบ้าน
ตรงนี้ตรงไหนตรงนี้
หวานกลมกล่อมกันเลยทีเดียว บ้าน
ใส่มาก
โอ้ยใส่หมดถุงเลยนะ
ครับ รสดีนะครับ เมื่อกี้ใส่พริกไทยสดนะครับตอนนี้รสดีครับ
ผมก็ไม่ใส่แล้ว
หมดไปเลยมันเหลือก็ไม่ได้ทำอะไร
เข้มเลย
ดีอ่ะ
ครับ
ก็ รสดีก็ใส่หมดมันเหลือก็ ไอ้กี้มันไม่เอามาดูดเลย
กินมาแล้ว
ไม่ได้ทำข้าว ต้มแต่ไข่
หรือว่าทำกับข้าวหรือว่า
ไม่ต้องน้ำใส่ไม่ต้องใส่แล้ว
อย่างเมื่อกี้นะครับกระทะเราไม่พอใส่นะครับเครื่องปรุง มันเยอะไปต้องเปลี่ยนไปเป็นหม้อนะครับ
เอาลองมาชิมเนี่ยมันยังไม่ได้เติมอะไรเลยเนี่ยลองดิ
ก็ไม่เค็มมาดิ
แล้วลองก่อนดิเผื่อกระเบนมันเค็ม
เอาไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวมันก็ใส่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เอาชิมดิ
ใส่เดียว
บุ้ง
ไป
อะไร
เดียว
ไม่กูชิมไม่ได้หรอกไม่มันกินไม่เหมือน
พ่อแหละแน่นอน
สุดยอดนะ
เดินมาไหนวะ เดินมาไหนวะ เดินมาทางไหน
มึงก็บอกให้เหยียบหัวมา
ข้าว
กินมา
อะไร
เนี่ย
ต้นชิมดิ
ข้าวธรรมดา
เร็ว
กินไม่ได้เติมเป็นโรค
ตอนนี้เราเกี่ยงกันชิมอยู่นะครับ
เดี๋ยวต้นเดี๋ยวไหล
ต้นเป็นโรคกินไม่ได้
เอาที่โดนบดหนอนมันได้เป็นหนองเลยอ่ะ ตอนนี้หยอดน้ำไปนะครับมันจะรู้สึกว่ามันจะแห้งนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปหน่อย
แห้ง แห้งแน่นนี้
นะครับ
สางให้โล่ง
สารอย่างที่เราเคยทำกันนะ
วันนี้ทำอะไรกินครับ
ผัดปลากระเบนครับลูกทุ่ง
อันนี้สูตรอะไรครับ
ลูกทุ่งออนแอร์
ไม่เปิด
ครับแล้วตอนนี้ก็ผัดปลากระเบนนะครับ
ใช่ที่ไหนแล้ว
ครัว
บ้านทุ่ง
บ้านทุ่งใต้ต้นมะกอกครับ
ลูด
ผัดพริกแกงเสร็จ กระเบนใส่มะเขือเทศนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้หมากิน
มันจะไม่พอแล้วกระทะเนี่ย
อืม
บอกกระทะไม่พอ
ตอนนี้ก็คือกระเบนเยอะมากครับ เฉพาะเครื่องปรุงก็จะล้นกระทะแล้วนะครับ
หม้อไปไหน แกง หม้อ
หล่นแล้วโอ้ยตายแล้วพ่อครัว
ไหนอะโอ้ยมา
ได้ฮะโลต้อง180
เร่งแก๊สหน่อย
แต่ทงจะที่ให้กินมั่ง
มีป่ะหม้อกี้
หม้อ มีหม้อนั่นแหละ
เออนั่นแหละไปล้างเร็ว
ล้างก่อน
ผัดในหม้อมันคนลำบาก
ไม่ใช่มันต้องเอาแล้ว
ตอนนี้ได้แล้วล่ะ
นี่ครับ
มันเหลือไม่เยอะแล้วนะ
รอมะเขือเทศ
โอ้น้ำหยอดไปหน่อยดิ
หยอดมาแล้วเมื่อกี้นี้
ล้างไว้